ท่าเรือเว้ย เทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนเขาจะไปมาดริด คนเยอะนะเนี่ย ชาวต่างชาติเยอะนะครับ ใช่ใช่ใช่สวัสดีครับ สวัสดีครับครับผม ได้ไม่มีปากกา
ถ่ายรูปเปล่า
พี่ถ่ายคลิปหน่อยพี่
อะไรนะ
ได้
นี่ไงถ่ายอยู่ไง
ช่องอะไรครับพี่
ให้ถ่ายช่องอะไร เป็นไงกูดังแค่ไหนแล้วเด็กยังไม่รู้เลย <laughs> JerriesJack กูต้องภูมิใจมากๆเลยน้องบอกกดติดตามแล้วแต่จำชื่อช่องไม่ได้ครับทุกคนครับ <laughs> แล้วที่ฟังนี่เพลงอะไรฮะที่ฟัง จำได้ไหม
หลายเพลงล่าสุด ไอ้ปาเจลาพี่
ปาเต ซาซาลีบาโตตี ใช่ไหมโอเคขอบคุณมากกูภูมิใจมากมีคนรู้จักแต่ไม่รู้จักชื่อช่องกูไอ้ทัศ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่ก็เป็นที่จำหน่ายตั๋วนะครับทุกคนครับเห็นไหมว่าก็จะมีไม่ใช่แค่คนไทยนะเว้ย มีชาวต่างชาติมาดูนะมึง ไม่ธรรมดานะครับที่นี่นะฮะ นี่ครับชาวต่างชาติ ครับตั๋วก็ตามนี้เลยนะตามป้ายราคานี้นะฮะ
ไม่มีบวกไม่มีอะไรครับ
ไม่มีแวตไม่มีอะไร ใครสนใจก็มาลุยตรงนี้ได้นะฮะส่วนกูนะฮะบัตรฟรีฮะ <laughs> ได้บัตรฟรีทุกคนส่วนสูงไม่ถึงก็เข้าเลย ทุกคนครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่ตงนะฮะแฟนบอลท่าเรือครับผมตัวจริงเลยพี่ตงสวัสดีครับ พี่ตงปีนี้เป็นไง
ก็
ท่าเรือ
ต่างชาติไม่ดี
ต่างชาติไม่ดีไม่ถึงแฟนบอลต่างชาติมา
ไม่ใช่
ไม่ใช่
นักบอล ต่างชาติไม่ค่อยดีวันนี้
ก็
แต่ก็ยังทรงๆพอได้แต่ว่าไม่ดี
ว่ากันอีกทีปีหน้าและตอนนี้ที่เหลือเนี่ยพี่มีความคาดหวังไง กับการท่าเรือ
ก็น่าจะเกาะ top five น่าจะได้
ไม่น่ามีปัญหาอะไร
ไม่ยาก
นะครับขอบคุณครับพี่หลงขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ น้องฝนรู้สึกไงกับการท่าเรือปีนี้บ้างคะ
หนูก็ แอบผิดหวังพี่ ไอ้นัดที่ไม่น่าเสียก็เสีย แต่ว่า อย่างนัดบุรีรัมย์อะไรเงี้ยหนูก็รู้สึกว่าโอเคเราสู้ได้นะ
ทีมใหญ่สู้ได้แต่เราไปมีปัญหาตรงไหน
หนูว่าทีมเล็กๆบางทีคือเราประมาท แล้วก็คือ ด้วยตัวนักเตะด้วยที่อาจจะยังไม่พร้อมอย่างเควินเงี้ยหายไปนานบดินทร์อย่างเงี้ยเจ็บอย่างเงี้ย
ก็พูดตรงคือตัวหลักๆอ่ะใช่ไหมครับมันก็มีผลเนาะ
ใช่
อ่ะแล้วยังไงปีนี้เรามีความคาดหวังยังไงกับปีนี้ที่เหลืออยู่ครับ
หนูว่าอ่ะ top 3ก็ได้
ขอให้ติด1 ใน 4อ่ะ
ใช่
นะประมาณนี้นะครับแฟนการท่าเรือหลายๆคนก็ประมาณนี้นะแต่เดี๋ยวปีหน้าว่าไง
โอ้ยแชมป์ดิ
นี่ <laughs> ต้องแชมป์เท่านั้นนะครับน้องฝนโอเคขอบคุณน้องฝนมากนะครับขอบคุณครับดีครับ ทุกคนครับตอนนี้ผมอยู่ที่สนามแพทสเตเดียมนะครับเป็นสนามเหย้าของการท่าเรือนะ ความพิเศษของมันคือที่เป็นครั้งแรกในชีวิตของผมนะครับที่ผมเข้ามาดูฟุตบอลไทยลีกในสนามเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าการท่าเรือเจอกับ BU มันจะเป็นยังไงมันจะมันแค่ไหนสมคำร่ำลือไหมเดี๋ยวไปดูกันครับผม โอเคน้อง ชื่ออะไร
ยูโรครับ
ยูโร
ครับ
วันนี้คิดว่าผลการแข่งขันเป็นยังไงยูโร
วันนี้ท่าเรือต้องชนะครับ
ชนะเท่านั้น
ชนะเท่านั้นครับ
แล้วกูถามคำถามเดียวมึงกินนมอะไรเนี่ยทำไมมึงสูงจังวะ เอาน้องไม่เยอะบอลโอเคยูโรโชคดีนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ
นี่ครับบรรยากาศสุดยอดมากครับทุกคนครับ นี่เราก็เห็นนักบอลการท่าเรือวิ่งวอร์มนะฮะ
ยังครับ
เอาไม่ใช่เหรอ
เยาวชนครับ
อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้น้องเก็บบอล ตอนนี้บรรยากาศในแพทสเตเดียมสุดยอดมากนะครับทุกคนครับคือคนมาดูเยอะมาก แน่นไปหมดเลยทุกคนดูครับเดี๋ยวผมให้ดูคร่าวๆนี่ด้านหลังผมนะเนี่ย ดูดิทุกคนครับคนเยอะสัตว์ เยอะมาก สุดนะครับทุกคนดู นี่ คนเยอะมากนะครับ วันนี้ก็ขอเป็นแฟนการท่าเรือวันหนึ่งนะฮะทุกคนครับ ครั้งแรกในชีวิตนะฮะเข้ามาเชียร์ในสนามเป็นไง สวมเสื้อสุดยอดปะล่ะ เกือบครับทุกคนครับยิงไปแล้วโดนเซฟครับ เจ้าบ้านนะ
เดี๋ยวจรวด ฟาวโกแม่งถึงก่อน
ได้ครับทุกคนครับ
เล่นดีเล่นดีเล่นดี ทำดีทำดี
บุกเข้ามาแต่ว่าไปชาร์จประตูครับ
เนี่ยโกมาก่อนตัวเกมขาด เก่ง
ตอนนี้นาทีที่ 33 นะครับทุกคนครับมันก็ยังเสมออยู่ 0-0 นะครับ ลูกเกมผมว่าก็ผัดๆกันเลย ยังไม่ได้ดูว่า เจ้าบ้านเหนือกว่าหรือว่าทีมเยือนเหนือกว่านะฮะ ว่ามันกำลังคู่ขี้สูสีครับเดี๋ยวรอดูกันต่อไปทุกคน จบครึ่งเวลาแรกครับทุกคนครับ การท่าเรือกับ ทรูแบงคอกเสมออยู่ 0-0 นะครับตอนนี้ผมกำลังจะเดินลงไป รู้สึกไงบ้างฮะวันนี้ครึ่งแรก
สู้ยากพี่
สู้ยากแต่สู้ได้นะ
สู้ได้แต่ครึ่งแรกเราวิ่งเยอะพี่หน้าครึ่งหลังหน้าเหนื่อยพี่
เดี๋ยวลองดูครึ่งหลังอีกทีนะครับว่าไหวป่ะนะจัดไปขอบคุณครับ วอเชต
วอเชต
วอเชต วอเชตวอเชตวอเชต วอเชตก็ได้เสียบำเพ็ญ
ถ้าเป็นพี่บา
ทีละทนบุญมาทันบุญมาทันทิติพันธ์พวงจันทร์อดิศักดิ์แกสอนสวยเว้ย อยากกินหมูปิ้งบ้างวะ
ไกลไหมครับ
อยู่ยังจะนิ่งอีก หมดแล้วเหรอ คือตอนนี้แฟนบอลก็เรียกร้องให้โค้ชโชคทวีพรหมรัตน์เนี่ย แก้เกมนะครับแล้วส่งปากรลงไปนะฮะแต่ว่าไม่เป็นผลครับ โค้ชโชคไม่ได้ยินครับผม <laughs> ยัง 0-0 นะครับตอนนี้เหลือประมาณ 10 นาทีไม่ถึงแล้วด้วย ยัง 0-0 อยู่นะครับการท่าเรือกับทรูแบงคอกนะครับ มันมากครับทุกคนครับ
นิวคาสเซิลมาแจ็ค
Yeah.
แม็กพาย
Hello Newcastle. Yeah, today
I hope 2-1 Newcastle.
2-1 Newcastle. Liverpool 1.
นี่เลี้ยวพออยู่เลย
Wow. What do you predict today? Liverpool Newcastle. Score Liverpool 2 Newcastle 1. Newcastle. <laughs> Hey Newcastle Newcastle. Newcastle เหรอ <laughs> Thank you. ตอนนี้การท่าเรือได้ฟรีคิกใกล้ๆนะครับทุกคนครับ เดี๋ยวไปดูครับ
โหลุดแล้ว
เฮ้ย ไม่ได้ครับทุกคน ข้ามคานไปอีกอะ น่าจะใกล้หมดเวลาเต็มทนแล้วครับ
โอ้แล้วบ้านเราอยู่ไหนเนี่ย มาอยู่ดูใครเนี่ย
จบไปที่เรียบร้อยครับทุกคนครับ ฟุตบอลไทยลีกนะครับ คู่ระหว่างการท่าเรือเจ้าบ้านนะครับ เสมอกับทรูแบงคอกไปครับ 0-0 นะครับทำอะไรกันไม่ได้นะครับ โอ้โห ก็มันตามท้องเรื่องนะครับ แต่ว่าท้ายสุดเนี่ยผมเชื่อว่าแฟนบอลท่าเรือเนี่ยเขาก็อยากที่จะเห็นทีมเนี่ยสู้กับทีมหัวตารางให้มากกว่านี้นะ ถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับคือใครจะมาเตะที่แพทอะก็เราก็อยากชนะแหละ
เห็นป่ะ
ทิ้งได้ครับเกียร์เหลือทิ้งได้นะครับ
สุดยอดป่ะ จิตอาสานะครับนี่เห็นไหมพอเตะพอบอลจบก็เอาถุงขยะมาเก็บขยะนะฮะเป็นไงสุดยอดป่ะ
เอาขยะทิ้งได้นะครับ
นี่เป็นไง
พี่สุดยอดเลยครับ
พี่ครับสุดยอดมากครับ
ผมเห็นกล้องแล้วครับผมนี่ทำ
เนี่ย <laughs> ทำไมเห็นกล้อง <laughs> พี่บอกเห็นกล้องเลยทำ
ไม่พี่เขาทำอยู่แล้ว
สัมภาษณ์พี่หน่อยดีกว่าระหว่างพี่เก็บขยะไปด้วย
ครับผม
พี่ระหว่างเก็บไปด้วยพี่รู้สึกไงพี่วันนี้ฟอร์ม
ผมอยากให้พูดเลยครับ
ดีไหม
ไม่ครับ
ครึ่งแรกกับครึ่งหลังต่างกันไหม
ไม่ต่างครับ
ไม่ต่างเล่นเหมือนกันเลย
ไม่ดีเหมือนกันเลย
ไม่ดีเหมือนกันเลย พี่มีความคาดหวังไงฤดูกาลนี้
อะไรครับ
มีความคาดหวังไงกับท่าเรือ
คาดหวังยังไงผมว่า
มันก็อยากได้แชมป์อะแต่มันไม่ถึงนะก็อยากได้ไปบอลเอเชียอีกแล้ว
<laughs> นี่คือเสียงจากแฟนบอลท่าเรือนะครับทุกคนครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ โอ้ฟังแล้ว อ่ะลุยกันต่อไปครับการท่าเรือครับ พี่ครับรู้สึกไงการท่าเรือวันนี้ฟอร์ม
ก็เหมือนเดิมครับแต่ว่าก็ดีอ่ะไม่แพ้นะแต่ว่ามันต้องเราต้องดีกว่านี้วันนี้เขาก็มาไม่ดี ของบียูเขาก็มาไม่ดีนะ
ครึ่งแรกครึ่งหลังต่างกันไหมในความคิดพี่
ต่างนะครับครึ่งแรกเราทำไม่ดีกว่านะแต่ครึ่งหลัง เรารับเยอะเกินไปแต่ตัวสดๆที่เราเปลี่ยนลงมาเอ็มบัปป้าอย่างเงี้ยเปลี่ยนลงมาคือนั่นแหละเพราะไม่มีประกรณ์แม่ก็ ไม่มีใครไปชงให้มันอ่ะแต่ ผิดหวังนะ ผิดหวังกับกองหน้าของผมทีมผมมากเลยฤดูกาลนี้นะ แต่ก็จะสู้ต่อไปนะครับผม
อ่ะก็แล้วมีความคาดหวังยังไงฮะกับฤดูกาลเนี้ยที่เหลือเนี่ย
ขอที่2แล้วกันนะ
นี่ที่2แล้วเดี๋ยวฤดูกาลหน้าว่ากันอีกที
ใช่ครับ
นะครับนี่ก็
พูดมาเกือบ10 ปีนะดูการหน้าว่ากันอีกที
<laughs> นี่ก็เป็นเสียงของแฟนบอลท่าเรือนะครับทุกคนครับโอเคขอบคุณมากครับพี่
ครับ
ขอบคุณครับทำไมประกรณ์ถึงไม่ได้ลงล่ะครับวันนี้ในมุมแฟนบอล
ผมก็ไม่รู้อาจจะด้วยสภาพความคิดหรืออะไรไม่รู้ใจโค้ชว่ามันเท่าไหร่วะว่าเขาคิดยังไงหรือว่าริมเส้นมันอาจจะดีอยู่แล้วหรือเปล่า
แต่แฟนบอลคิดว่าถ้าประกรณ์ลงจะมีอะไรมากกว่านี้
ถ้าจากสถิติของเขาก็เป็นจอ assist อะ
นี่
มันก็ควร
มันต้องมีอะไรวูบวาบอ่ะ
มันอาจจะหวือหวากว่านี้
ดีได้กว่านี้
ดีได้กว่านี้นะครับ
ดีได้กว่านี้
ก็น่าเสียดายนะ เดี๋ยวว่ากันใหม่
เอาไหมยังไงเราก็เชียร์มัน
นี่โอเคขอบคุณครับ เป็นไงบ้างมึงรู้สึกไงกับวันนี้
วันนี้ก็จริงๆเราอยากให้ชนะแต่เสมอก็โอเค ครับแต่ถ้าแพ้ก็แบบ ก็อยากให้แบบสู้ต่อไป ครับ
ก็สำหรับมึงก็โอเคอ่ะวันนี้
โอเค
โอเคฮะก็วันนี้สนุกมากนะวันนี้
สนุกครับ
ไกด์นำทางผมนะฮะพี่ทัศน์นะฮะขอบคุณพี่ทัศน์ด้วยนะที่วันนี้เป็นไกด์ให้ผมขอบคุณครับจบไปเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคนครับฟุตบอลไทยลีกนะครับการท่าเรือก็เปิดบ้านเสมอกับทรูแบงคอกไป 0-0 นะครับโอ้โหแบบสุดมันนะครับแต่ว่าเอาตรงป่ะแฟนบอลก็เซ็งนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเล่นในบ้านเนี่ยเขาก็อยากที่จะเอาชนะให้ได้ฮะ ทรูแบงคอกเนี่ยนะครับแต่ท้ายสุดมันก็เสมอ 0-0 ไปนะครับนี่ก็เป็นฟุตบอลไทยลีกนัดแรกของผมนะครับที่ไปดูในสนามนะครับทุกคนครับ เดี๋ยวสนามต่อไปเดี๋ยวผมจะไปดูที่ไหนก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับใครผ่านไปผ่านมาฝากกดติดตามช่องของ JerriesJack ไว้หน่อยแล้วกันนะจ๊ะกด Subscribe กดติดตามไว้กดช่วยแชร์ให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวไปเจอกันสนามต่อไปนะจ๊ะบ๊ายบายครับขอบคุณครับสวัสดีครับโชเฟอร์สวัสดีนะครับ <laughs> บ๊ายบายครับขอบคุณครับสวัสดีครับ